เอาละครับอยู่กับช่องตัวคนติดเกมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นนะครับ แต่ว่า เราจะหาแมปมิวทูกัน โอเค มันก็เชื่อมโยงกันหมดนั่นแหละครับ แต่ว่า มันมีหลายแมปกันโดนแบนครับ แล้วก็วันนี้เราจะมา มุ่งหน้าสู่ยิม2ครับ ไป ลุยกันต่อ ตอนนี้เราได้ทำการสู้ยิมแรกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพอเราสู้เสร็จเราจะจับให้ครบ800ตัว แต่ว่าพอรวมๆแล้วก็ได้จะประมาณ700กว่า เพราะผม จะไม่จับ ตัวที่มันเป็นพวก เทพนะครับ มันจับยาก เราต้องมาคุยกับคนนี้ เขาบอกว่าถ้าเราสามารถ ได้เราเรียน ได้ยิมหนึ่งปุ๊บเราจะ ได้ท่า คือเราต้องสู้ยิมหนึ่ง เอ้ย ให้นิโดรันเรียนดีกว่า ใช้ท่าตัด ตอนนี้เราสามารถเข้าไปแลกเปลี่ยนโปเกมอนได้แล้วนะครับ แต่ว่าผมจะใช้ตัวที่ผมหามาเนี่ยแหละครับ เราสามารถซื้อมิวทูไม่ก็อาเซอุสได้นะครับ แต่แพงมากเลย มิว 3,500 Robux อาเซอุส 8,000 Robux ทีนี้เราจะได้ท่าวิ่งนะครับพอจบยิมหนึ่ง เห็นไหม แล้วเขาก็จะโดนจับ เขาไม่ โดนละ ผม ไม่รู้ว่าธาตุอะไร เพราะฉะนั้น ผมจะต้อง สุ่มตี ตัวนี้เหมือนจะเป็นธาตุไฟนะครับ ให้เราใช้ท่า Water Pulse นี่โดรันนี้ต้องใช้หิน Moonstone ในการแปลงร่างนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ใช้แค่ ร่างเล็กๆไว้ก่อน นี่เขาใช้ธาตุพิษเหมือนเราเลย เหมือนจะแพ้ Fairy นะครับ แพ้ Fairy อ่ะ ติด Paralyze แล้วก็ XP แชร์หาได้จากการเข้ากลุ่มใน Discord นะครับ ซึ่งผมไม่สามารถแปะลิงก์ Discord ได้เพราะว่า มันจะต้องลงทะเบียน เราจะใช้ท่านี้ไปเรื่อยๆนะครับ ท่าที่โหดที่สุด เราจะต้องหาตัวที่เป็นพวก ซูโดโปเกมอนมาใช้นะครับ น่าจะเก่ง ถ้าถามว่าซูโดโปเกมอนคืออะไร ซูโดโปเกมอนคือโปเกมอนที่ เป็นคล้ายเทพ พลังคล้ายเคียงเทพ แต่ว่าไม่ใช่เทพ เราต้องมาดูมินนะครับ เจอบอล ยังไม่เอาดีกว่า เห็นนี่ไหมมัน spoil แล้วนะว่ายิมต่อไปจะต้องเป็นยิมไฟ มาชอบเป็นธาตุต่อสู้นะครับ ธาตุต่อสู้แพ้อะไรผมก็ไม่รู้ โอ้โห แรงนะเนี่ย มาชอบอีกละ ติดคลิกไหม ไม่ติดแต่เวลอัพ อ้าวเวลไม่อัพ เพนแยม ผมเรียกแฮนซัมมาตลอด คือด้านบนเราจะไปเอาผีกันนะครับเราจะไปเอา เกงแก้ เราจะเดินชนมันเลยก็ได้ มันจะเป็น ผมอยากได้เกงแก้ผมก็เลย มาหา เป็นแมลง เหมือนแมลงเพธาตุอะไรสักอย่าง เพธาตุมืดหรือเปล่า เอ๊ะหรือชนะธาตุมืดนะ อ้าว มันทำลายฟอกเดียผม สงสัยต้องโดนบัตเตอร์ฟรี ฮ่าฮ่า ไม่โดนฉันไป เราจะต้องเรียน เราจะติดพอยซันติดพาราไลซ์หรือว่า สลีป มันก็มีแค่อาเดียวที่ ใช้ได้ วันนี้ผมน่าจะเล่น หลาย EP เลยนะในวันเดียวเพราะว่าผมไม่ได้ลงมาวันสองวัน เพราะฉะนั้นผมจะลง อาเทนโกแล้วกัน เรียนท่าเยอะจัง อันนี้ค่าแค่หนึ่งตัวนะเรียนท่าอย่างเยอะเลย ส่งน้องพึ่งมาผมอยากได้ แต่เขาไวกว่าเรานะ หนึ่งสอง ตาย ปิจี้เนี่ยมีท่ากัสเหมือนกัน ไม่ตายหรอ แต่ปิจี้เราเร็วกว่า เชื่อมัน สโมกซีนี้ไม่ต้องไปเรียนก็ได้นะ มันไม่ใช่ท่าที่จำเป็นสักเท่าไหร่ อันนี้คือเรากำลังมาหาเรื่องเขานะครับ แล้วจะโดนคนนี้เปิดแต่ว่า ฟอกกเดียเราหลับอยู่เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนลูกทีมแป๊บหนึ่ง โอเค สวัสดีเพื่อน นายเป็นแค่แคมเปอร์นายอย่ามาห้าว เป็นธาตุดินนะครับธาตุดิน เอ๊ะไฟมันแพ้ดินนี่ว่ะ ให้มันเถอะเราใช้ไฟไป เพื่อติดเผา ระหว่างไฟกับ Quick Attack อันไหนแรงกว่า โอเคไฟแรงกว่า นี่แล้วติดเบิร์นด้วย โดนโดนโดน ขอให้เราเร็วกว่า นี่เป็นไง โดนเผาไป เห็นนี่ไหมครับ อยากรู้ไหมทำไมนกมันเก่ง เพราะมันเป็นนกแอร์ พามพาม อันนี้ก็เหมือนจะเป็นธาตุน้ำ ใช่ ไฟแพ้ธาตุน้ำ ตาย เชื่อผม ธาตุน้ำแพ้ธาตุสายฟ้า แต่ว่าผมเอาธาตุบินไปสู้อะเอาดิ ตึงไหม มันตบเรา เออ โดนไป Sand Attack นี่คือ จะเข้าไหมเนี่ย อ๋อ เจอชินก็อดซิลล่าไป นี่ โดนขู่ควันไป ไม่เจ็บ โดนขู่ไปว่าไม่เจ็บ Charge Beam นี่แล้วเราเพิ่ม damage แต่มันโดนลด damage ไม่เข้า ไม่เข้า วายวายวาย Thunder Shock คูบนอีกละ โอ้โห ไอ้คูบนเอ้ย อ้าวทำอะไรคูบนไม่ได้เลย ไม่มีท่าโจมตีละ ไม่ต้องใช้นิโดรัน เป็ก นี่ยังแรง ทั้งที่เลือดเท่ากัน ใช้ท่าคัด เนี่ย คัดยังแรงกว่า Focus Energy ใช้ Focus Energy อีก จะแพ้ไม่ได้นะเนี่ย เนี่ย มันติดหลับอะ มันจะตายง่ายๆเลย แล้วพอใช้ท่ากากๆมันไม่หลับ ดู ตื่นขึ้นมาได้แล้วใช่ไหม โดนไป เราจะต้องฟาร์มเงินไว้นะ เพราะว่าเราน่าจะแพ้ เอาล่ะ เราขอจบ EP นี้ไว้ที่ชินวิวัฒนาการร่างเป็นชินนี้ เอาล่ะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ